ครับ สวัสดีนะครับ สวัสดียามเช้า วันทำงานแล้วครับเพื่อนๆ หมดเวลาพักผ่อนแล้วครับ ได้เวลาทำมาหากินแล้วครับ หลังจากหยุดมาสามวัน เหมือนเดิมครับ เดินทางไปทำงานกันครับ เช้านี้วันอังคาร จะล้าๆสักหน่อยครับ ทำงานวันแรก ไปครับ เดินทางไปทำงานกัน มีความสุขทุกท่านนะครับ ครับผม สวัสดีครับ